ชายคนหนึ่งเป็นช่างทำตู้เซฟอัจฉริยะ เขาใช้เวลากว่า สามสิบห้า ปีออกแบบตู้นิรภัยที่ไม่มีใครในโลกไขได้ และเมื่อมันสมบูรณ์เขากลับขังตัวเองไว้ข้างในก่อนปล่อยให้มันจมสู่ก้นมหาสมุทรเพราะในเวลานั้นยังไม่มีใครไขมันได้ กระทั่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีต่อมาชายอัจฉริยะด้านการไขตู้เซฟคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้น เขาสามารถเปิดตู้นิรภัยธนาคารขนาดใหญ่ได้ภายใน หก วินาที แต่คลิปสอนออนไลน์ของเขากลับไม่มีใครสนใจจนวันหนึ่งเขาได้รับอีเมลลึกลับ ผู้ส่งอ้างว่ารู้ความลับของตู้เซฟในตำนาน และเชิญเขาเข้าร่วมการแข่งขันปลดล็อกตู้เซฟใต้ดินประจำปี เมื่อชายหนุ่มเดินทางไปถึงเขาเห็นผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ เริ่มไขตู้เซฟกันอย่างจริงจังแล้ว แม้เขาจะเริ่มช้ากว่า สาม นาที แต่ก็ยังจบเป็นอันดับที่ สี่ และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปตอนนี้ชายหนุ่มเริ่มปรับตัวเข้ากับการแข่งได้ดีขึ้นเรื่อยๆแต่เขาไม่คาดคิดว่าในรอบต่อไปผู้จัดงานจะติดกล่องดนตรีไว้กับตู้นิรภัย เสียงโลหะเบาๆที่อยู่ภายในเซฟถูกกลบด้วยเสียงดนตรีทำให้แทบฟังไม่ออก แต่ผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างเขากลับไม่สะทกสะท้านกับเสียงนั้นเลย เขาสามารถไขตู้นิรภัยได้ภายในสองนาที และเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทันที ชายหนุ่มจึงรู้ว่าชายคนนั้นเป็นแชมป์ของการแข่งขันใต้ดินนี้ติดต่อกันมา แปด ปีแล้วในรอบชิงชนะเลิศผู้เข้าแข่งขันมีเวลาเพียง สาม นาทีเพื่อไขประตูตู้นิรภัยที่มีระบบความปลอดภัยขั้นสูง แชมป์เก่าตั้งใจฟังเสียงจากภายในประตู และพบว่าด้านในถูกบุด้วยฟองน้ำทำให้เสียงโลหะภายในเงียบเกือบสนิท แต่เขาก็หยิบหูฟังพิเศษจากกระเป๋าออกมา ซึ่งสามารถขยายเสียงได้ถึงพันเท่าและวางมันไว้บนประตูตู้นิรภัย ทุกคนต่างคิดว่าแชมป์เก่าจะต้องชนะอีกครั้งแน่นอน แต่ชายหนุ่มกลับเลือกใช้วิธีที่ต่างออกไปเขาหลับตาและเริ่มสัมผัสประตูเซฟด้วยมือขวาของเขาเพียงข้างเดียว เสียงเชียร์และเสียงปรบมือของผู้ชมทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนเล็กๆบนบานประตูและชายหนุ่มสามารถจับจังหวะแรงสั่นนั้นได้จากปลายนิ้ว เหลือเวลาเพียงหนึ่งนาทีชายหนุ่มนิ่งสนิททุกคนคิดว่าเขายอมแพ้แล้ว แต่ทันใดนั้นเขาขยับมืออย่างรวดเร็วใช้เวลาแค่ สิบห้า วินาทีในการไขกลอนทั้ง สาม จุดประตูตู้เซฟ เปิดออกทำให้แชมป์คนใหม่แห่งวงการไขตู้นิรภัยใต้ดินคือชายหนุ่ม จากนั้นเขาถามถึงตู้เซฟในตำนาน แต่ผู้จัดกลับไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดถึงเลย สิ่งเดียวที่พวกเขารู้คือชายหนุ่มคือผู้ชนะ พวกเขามอบเงินรางวัลหนึ่งล้านดอลลาร์ แต่แล้วหญิงลึกลับคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขา